จังหวัดนครปฐม บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครปฐม มีประชาชนที่ลงทะเบียนทยอยเข้าใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์ในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในวันนี้บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครปฐม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนเวลา แปดนาฬิกา มีประชาชนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้ง ณ บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางแขม อำเภอเมืองนครปฐม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือ กกต.ประจำจังหวัดนครปฐม ได้จัดเป็นสถานที่เลือกตั้งกลาง เขตเลือกตั้งที่หนึ่งโดยมีนางสาวบุญเรือน ไทยวัฒนธรรม ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขต และเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการณ์และคอยให้บริการประชาชนในการค้นหารายชื่อ หมายเลขประจำตัวผู้มีสิทธิ์ และจุดเลือกตั้ง ซึ่งได้แบ่งไว้ตามภูมิภาคต่างๆ อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย บริเวณพื้นที่เลือกตั้งอีกด้วย สำหรับข้อมูลการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า จังหวัดนครปฐม ทั้งในและนอกเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางแขม อำเภอเมืองนครปฐม มีผู้ลงทะเบียน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน เขตเลือกตั้งที่สอง บริเวณอุทยานการอาชีพ ชัยพัฒนา ตำบลบ่อพลับ อำเภอเมืองนครปฐม มีผู้ลงทะเบียน หกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน เขตเลือกตั้งที่สาม ที่หอประชุมอำเภอกำแพงแสน มีผู้ลงทะเบียน สามพันยี่สิบสี่ คน เขตเลือกตั้งที่สี่ ที่ศาลาประชาคมอำเภอบางเลน มีผู้ลงทะเบียน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คน เขตเลือกตั้งที่ห้า ที่หอประชุมอำเภอนครชัยศรี มีผู้ลงทะเบียน ห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง คน และเขตเลือกตั้งที่หก ที่อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา วัดไร่ขิง พระอารามหลวง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน มีผู้ลงทะเบียน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน รวมทั้งหกเขตเลือกตั้ง มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งในและนอกเขตเลือกตั้ง รวมทั้งสิ้น ส สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทั้งนี้ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกองเอก พงศธร สิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐม และคณะนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมือง และการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ สิบสาม จะเดินทางลงพื้นที่สังเกตการณ์การเลือกตั้งล่วงหน้า ณ สถานที่เลือกตั้งกลางแห่งนี้อีกด้วยค่ะ ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน